Vad kostar du byta däck?
Han fixar paketpris, allting.
Mm, ja, just det. Okej.
3500. Men jag tror kanske han tar 300 eller något. Han bara putsar.
Det ser inte så bra, eller hur?
Ja, speciellt den.
Ja.
Den också.
Vilken?
Titta, det är jätte.
Ja, suddig.
Ja, när man kör på kvällen.
Speciellt när, ja, det stämde. Det är dags att byta.
สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับเปียวแล้วนะจ้า เปียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของสาวอีสาน Life in Sweden ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ <laughs> FC ลางคนก็ว่าแซวเปียวนะคะว่า โอ้ย อันแฟนตากผ้าให้แล้วก็ยังไปเปลี่ยนใหม่อยู่เดี๋ยวเขาบ่เฮ็ดให้อีกเด้ <laughs> เปียวก็พอได้หัวนะคะ เห็นคอมเมนต์น่ารักน่ารักก็เฮ็ดให้เฮาได้มีแรงน่ะแหมค่ะ การทำคลิปเนาะค่ะ ก็คอยอ่านคอมเมนต์ของ FC หลากหลายท่านบ่ว่าจะเป็นเพื่อนๆร่วมช่องนะคะทุกคน ก็พอให้เฮ็ดได้หัวได้ยิ้มนะคะ นี่แหละค่ะคือความสุขทางใจของคนทำช่องเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะเปียวกะซาบซึ้งหลายนะคะ ยอดวิวก็ดีบ้างบ่ดีบ้าง แต่เปียวกะมีความรู้สึกว่าภูมิใจที่ได้ทำนะคะ เป็นความสุขทางใจทางหนึ่งนะคะ ตอนนี้คลิปช่องของเปียวนะคะ พี่ยูเพิ่นก็ส่งเปียวไปประเทศลาวเด้ค่ะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเนาะค่ะ ถ้าเขาไปเบิ่งหลังบ้าน เราจะเห็นว่าเขาจะดันคลิปเราไปประเทศใดแน่ ก็จะมีประเทศต่างๆ ที่มี FC ติดตามเรานะคะทุกคน ตอนนี้อาทิตย์นี้นะคะ เขากำลังจะส่งไปประเทศลาวค่ะ <laughs> เปียวก็ดีใจนะแม่ค่ะ ภาษาอีสานดีตรงนี้แหละค่ะเฮ็ดให้เราได้ไปประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เปียวก็ได้ FC จากประเทศลาวเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ เปียวก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ยินดีต้อนรับเด้อจ้ะ <laughs> นั่นแหละค่ะวันนี้เปียวจะมาพูดถึงชีวิตในสวีเดนอีกเนาะค่ะ หลังจากที่แฟนเปียวนะคะส่งรถไปตรวจเช็คสภาพเนาะค่ะเนาะ อันรถของเปียวนะแม่ค่ะ เวลาเฮาจอดแล้วมันจะดึงคันเบรกขึ้นแม่นบ่คะมันหักแล้วก็อยู่นี่เฮาจะต้องจองเวลาล่วงหน้านะคะ พอจองเวลาแล้วแฟนเปียวก็เลยเอารถไปตรวจสภาพเมื่อวานนะคะ เขาก็เลยบอกว่ารถของพ่อเปียวเนี่ยเขาซ่อมให้แต่เขาบอกว่าจะใช้ได้อีกแค่ปีเดียว นี่คือกฎหมายของประเทศสวีเดนค่ะ ถ้าเราเอารถเข้าศูนย์ซ่อม เราสามารถรู้นะคะว่าเราจะต้องเฮ็ดอิหยังในรถ แล้วก็ถ้าเขาออกกฎหมายมาว่าบ่ขับบ่ได้บนถนนแล้วหรือว่าอิหยังซี้เราก็ต้องเก็บไว้จั่งซี้นะคะทุกคนเราก็ใช้ได้แค่ปีเดียวเพราะเปียวก็จะเก็บเงินซื้อรถปีหน้านะคะทุกคน ปีหน้านี่ต้องซื้อรถคันใหม่แล้วค่ะทุกคนเห็นบ่รายจ่ายนะคะ เยอะมากเลยค่ะ รอบๆตัวเราเพียงแค่เปียวบ่ได้เล่าให้ฟังนะคะ เปียวมาเล่าสู่ฟังนะคะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนทำไมเราถึงมัธยัสถ์ทำไมเราถึงประหยัดคักแน่แท้ลางคนเห็น เขาก็ถามเปรี้ยวนะแหมค่ะ เพื่อนๆ ที่เพิ่นบ่ค่อยเข้าใจนะคะ อันคือจั่งเปรี้ยวลุกขึ้นมาตากผ้าจั่งซี้นะคะ ตอนเที่ยงคืนตี 1 เป็นหยังเปรี้ยวคือบ่นอน เปรี้ยวลุกขึ้นมาเฮ็ดหยัง บางวันนะคะทุกคน ค่าไฟถูกช่วงเที่ยงคืนตี 1 เปรี้ยวก็จะซักผ้า แล้วก็เปรี้ยวก็ลุกขึ้นมาตากผ้านะคะ ลางเทื่อเปรี้ยวตากบ่ไหว เปรี้ยวก็รอเป็นตอนเช้าจั่งซี้นะคะ แต่บางเทื่อมันจำเป็นต้องเฮ็ด เปรี้ยวก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้นะคะ บ่ซั้นก็มาเปลี่ยนเครื่องแล้วก็ซักตุนไว้ช่วงที่ค่าไฟถูก เปรี้ยวเคยเฮ็ดแบบนี้นะคะ หว่างช่วงค่าไฟขึ้นมาแฮงๆ แล้วก็อันช่วงที่โรคมาเนาะค่ะ แล้วก็เปรี้ยวก็บ่ค่อยได้เฮ็ดงาน แล้วก็คือเว้าง่ายๆ ค่าใช้จ่ายขึ้นมาแบบดับเบิลนะคะ ในประเทศยุโรปนะคะ อิหยังที่ค่อนข้างแบบแพงขึ้นนะคะ ปกติแล้วค่าอาหารนะคะ เขาจะขึ้นอยู่ที่ 3% ตอนนี้นะคะ ค่าอาหาร ค่ากับข้าวขึ้นมา 33% ค่ะ ค่าอาหารการกินตอนนี้ขึ้นมาเป็น 33% แล้วค่ะ แล้วก็รถเด้อค่ะทุกคน มีข่าวดีนะคะ สำหรับคนที่ชอบทำการตลาดเรื่องรถเก่าอิหยังซี้นะคะ อันค่ารถเก่าเนี่ยค่ะทุกคนจะกลับขึ้นมาบูมเป็นตลาดที่แบบว่าคนกำลังนิยมต้องการนะคะ เพื่อนเปรี้ยวนะคะ เป็นคนโครเอเชียเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ตรวจสอบรถ ตรวจสอบอิหยังพวกนี้ล่ะค่ะ ลาวก็มาปรึกษาเปรี้ยว ลาวจะเปิดบริษัทนะแม่ค่ะ ตะกี้เปรี้ยวเคยให้ลาวเปิด ลาวบ่เปิดนะคะ เพราะว่าการเป็นพนักงาน ลาวได้เงินมากอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ ลาวก็เลยบ่มีความจำเป็นต้องเปิด บัดนี้นะคะ ตลาดรถเก่า รถมือสอง ขึ้นมามีราคาหลาย เพราะว่าคนประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เช่น ประเทศโปแลนด์ ประเทศยูเครน ประเทศรอบๆ เฮานะคะ เขาเข้ามาซื้อรถเก่ามือสอง เพื่อที่เอาไปขายในประเทศของเขานะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ตลาดรถมือสองที่มีอยู่ตอนเนี้ยนะคะ มีราคาเพิ่มขึ้นสูง แล้วก็คนเขาก็บ่อยากใช้รถใหม่นะแม่ค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ราคาแพงจากที่รถถูกๆนะแม่ค่ะ ขึ้นมาแบบดับเบิลเลยนะคะ เพื่อนเปรี้ยวเพิ่นก็เลยจะมาทำให้ถูกกฎหมาย จะเปิดบริษัท แล้วก็จะส่งรถของเพิ่นเนี่ยค่ะ ลงเรือไปขายต่างประเทศ เปรี้ยวก็เลยแนะนำเพื่อนนะคะ ว่าวิธีเปิดบริษัทเฮ็ดจั่งใด เพื่อนเปรี้ยวเพิ่นมีความสามารถในการซ่อมรถ แล้วก็ซ่อมพวกรถลาสปิดใหญ่ๆนะคะ เพิ่นเฮ็ดงานมาอยู่นี่แล้ว แต่ว่าการเปิดบริษัทที่เป็นเจ้าของกิจการเองบ่ขึ้นตรงกับจำกัดมหาชน เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็มาให้เปรี้ยวแนะนำ เปรี้ยวก็แนะนำเพื่อนไปนะคะ นั่นล่ะค่ะทุกคน ข่าวดีเด้อ สำหรับผู้ใดที่ชอบซื้อรถมาซ่อมแล้วก็ขาย มีเงินซื้อไว้เด้อค่ะ ต่อไปรถจะมีราคาค่อนข้างแพง รถของเปรี้ยวที่พังปีนี้นะคะ เปรี้ยวก็จะเก็บไว้ แต่ก็จะซื้อรถใหม่ในปีหน้า เปรี้ยวกับแฟนจะต้องมีเงิน 20% ของราคารถใหม่นะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตในสวีเดน เดือดร้อนกันไปทั่วค่ะ แต่เฮาจะเฮ็ดจั่งใดเพื่อที่เฮาจะอยู่ได้ในยุคปัจจุบันที่ข้าวยากหมากแพงนะคะ จั่งใดเปรี้ยวเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้เข้มแข็ง แล้วก็จิตใจเฮาด้วยค่ะ เฮาจั่งมีพลังแล้วก็ทำงานนะคะทุกคน <laughs> เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกคนเด้อค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย